ถามจริงเหอะไอ้น้ำหอมรุ่นนี้เขาอ่านจริงๆว่ายังไงมโนไหนอ่านสิ
Sensuous ค่ะ
ทำไมมึงอ่านเป็นล่ะฉันยังอ่านเป็น sensuous sensuous เลย
Reference อันเนี้ยมาจากพี่มดแบบ100%เลยค่ะแปลว่าลุ่มหลงในกามอารมณ์ลุ่มหลงในกามอารมณ์
ทำไมอ่ะ มานี่นี่คนที่ลุ่มหลงมานี่เธอมานี่เป็นช่างผมใช่ไหมอย่าแอปมานี่อ่านไว้ไง
เชน
<laughs> Sensuous
Sensuous
รู้ไหมแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรคะ
บอกคุณทรายบอก
ลุ่มหลงในกามอารมณ์ค่ะ
ลุ่มหลงในกามอารมณ์อุ้ยจะตกใจไม่มีขายนะคะ
จน มาก ใช่
หมดแล้ว
ตอนนี้ไม่มีขาย
ใช่หมดแล้ว
ไม่มีแอปหรือจริงๆ
อันนี้
โอ้ก็ออกรายการวันนั้นไง
ไม่แอปอันนี้จริงๆ
แฉล่าสุดนะ
จะบอกว่าไม่มีพร้อมส่งจริงๆนะคะตอนนี้ต้อง pre-order แล้วนะคะมาอีกทีนึงคือหลังวันที่15
อันนี้เรื่องจริงเลยเหรอหรือแอป
เรื่องจริงค่ะไม่แอปพี่มดถ่ายต่อ บอกว่า
ไม่เหลือเลยเหรอ
มึงพี่มดขอน้ำหอมหนึ่งลัง เรายังพิมพ์ไปบอกว่าต้อเอาไว้ก่อนนะหลังวันที่
รอก่อน
คือเอาง่ายๆที่ตัวเองไม่มีสักขวด
15ค่อยเอา
มโนเธอฉีดแล้วเป็นไง
คือรุ่นนี้ขายดีมากเลยค่ะเพราะกลิ่นมันใช้ได้กับผู้หญิงกระเทยเก้งผู้ชายได้หมดเลยคุณแม่มันเข้ากับทุกคน
อ๋ออีมโนอยู่
ฉันมีผัวแล้วฉีดได้ไหม
ฉีดได้เลยค่ะเพราะว่า
เธอฉีดแล้วผัวจะลุ่มหลงใช่ไหม
ลุ่มหลงค่ะเหมือนชื่อเลย
มึงระวังมีลูกอีกคนหนึ่งนะมึงฉีดน้ำหอมรุ่นนี้น่ะ
โอ้ ได้ลูกครึ่งเกาหลีเลยนะมึง เธอฉีดยังไงเวลาเธอแบบเจอกับผู้ชาย
โอ้กูฉีดแบบอาบเลย
อ๋อคุณแม่ฉีดทั้งตัวเลยค่ะ
ฉีดทั้งตัวฉีดอย่างนี้เลย
เออ
แต่ความจริงฉีดนิดเดียวก็กลิ่นติดทั้งวันแล้วพี่ด้า
ไล่หัวลงมาอุ้ยแต่หอมจังเลย หอมมากอ่ะดูสิหอมมาก
เดี๋ยวต้องไปถ่ายบน
สวย เหมาะกับมดดำเลยนะคะ Sensuous ค่ะ
sensuous sensuous เห็นไหม ขนาดนี้ภาษาอังกฤษเก่งๆยังไม่ได้เลย sensuous แต่ว่าลุ่มหลงในกามอารมณ์ว่ะ
Sensuous หอมมากเลย
งงมากฉันมั่วเซ็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ไงต่อให้เลย
พอแล้วแม่
อุ้ยตายแล้ว
ไม่
ชื่ออะไรนะอีกทีครับ
sensuous อีหมง
พอหน่อยลูก
ไปถ่ายบนฉากสวยๆไหม
ได้ค่ะ